ติดตามข่าวสารกันต่อในพี่รับขับข่าวนะคะ ช่วงนี้พาไปแลกการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการจับพ่อค้ายาบ้า เห็นว่ารับสารภาพว่าจะเอากำไรเนี่ยเอามาเสพยาบ้าค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ ตชด. 445 นะคะเขาจับพ่อค้ายาบ้าสารภาพต้องการเอากำไรจากการขายเนี่ยมาเสพยาฟรีนั่นเองค่ะ ร้อยตำรวจเอกมาตุภูมิธรรมเนียมหัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร้อย ตชด. 445 สืบทราบว่าที่บ้านเลขที่ 87/49 หมู่ที่ 7 ข้างกูโบบันนังซีแนที่ตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลา มีการลักลอบจำหน่ายแล้วก็มั่วสุมยาเสพติด โดยมักจะนำยาเสพติดมาซุกซ่อนภายในรถบรรทุกไม้ยางพารา ซึ่งจอดอยู่ในโรงจอดรถข้างบ้านนะคะ ก็เลยมีการรายงานให้พันตำรวจโทอเนชาตาวัน ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 445 รับทราบ พร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ ตชด. ชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจค้นจับกุม เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงนะคะ ก็พบกับนายสามารถอายุ 41 ปีค่ะ ยืนอยู่ที่โรงจอดรถ พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็มีอาการตกใจท่าทางมีพิรุธนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นปรากฏว่าพบยาบ้าจำนวน 19 ถุง โดยแบ่งไซส์เป็นถุงพลาสติกถุงละ 1 เม็ด 2 เม็ด 5 เม็ดแล้วก็ 10 เม็ดรวมทั้งสิ้นเนี่ย105 เม็ดค่ะ อยู่ในถุงยาเส้นซุกซ่อนอยู่ภายในโรงจอดรถ และก็ยังพบยาบ้าที่แตกเป็นผงอีก2ถุงน้ำหนักรวม 4.67 กรัมพันด้วยเทปพันสายไฟสีดำแล้วก็ซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะรถบรรทุกหมายฟังคนขับค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวมาทำบันทึกจับกุมประจำวัน แล้วก็ทำการตรวจปัสสาวะที่กองร้อย ตชด. 445 ค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยนายสามารถก็สารภาพนะคะว่ายาบ้าที่ถูกตรวจพบเนี่ยเป็นของตัวเองนี่แหละ ซึ่งตัวเองก็เปลี่ยนจากผู้เสพตอนนี้มาเป็นผู้ค้าเนี่ยได้ประมาณ4 เดือนแล้วเพราะหวังว่าจะเอากำไรที่ได้จากการขายยานั้นมาเสพยาบ้าเองแบบฟรีๆแล้วก็ไม่ต้องเสียเบี้ยซื้อเจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าหรือเมทเอฟเฟตามีนโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมายพร้อมทั้งนำตัวแล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ยะรมเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ